ให้กายและใจให้ใจและกาย รวมไว้นะ Wings Wings พวกเธอนางฟ้าแปลงกายบอยเป็นไปไฟสิ่งร้ายร้ายอย่าได้ให้มากล้ำกลายทำร้ายคนดี Wings ยิ้มได้เมื่อภัยร้ายมาฟันฝ่าด้วยกายใจภัยใดพ่ายแพ้ไปเมื่อได้เจอพวกเธอให้กายและใจให้ใจและกาย รวมไว้นะ Wings แม้จะใช้ไหลดวงใจเธอไม่แพ้ชาย ไปประจนภัยไล่ล่าทริกส์ที่ร้าย ลุยเลยวิงส์นิ่งไม่ได้การต้องไปพวกผ่านร้ายให้จริง วิ่งไปไฟให้เต็มแรง อย่าให้แล้วร้ายไปได้นาน Wings Club forever นะพวกเธอ Wings ยิ้มได้เมื่อภัยร้ายมา ฟันฝ่าด้วยกายใจภัยใดพ่ายแพ้ไปเมื่อได้เจอพวกเธอ Wings ยิ้มได้เมื่อภัยร้ายมา ฟันฝ่าด้วยกายใจภัยใดพ่ายแพ้ไปเมื่อได้เจอพวกเธอ Wings นางฟ้าแปลงกาย Wings จะเป็นนางฟ้านางฟ้า Wings เธอไม่พ่ายจะ fight tricks ชั่วร้ายเพราะเธอเป็นนางฟ้า Wings
วิงส์คลับเดอะซีรีส์เผชิญจอมขมังเวทวาวทอ
ที่โอเมก้าไดเมนชันบลูมกับสกายหาเทคนาเจอ และช่วยเพื่อนๆของเขาออกมาด้วยกัน และเดินทางกลับอัลเฟีย วิงส์คลับกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง
ตอนกล่องของวาวทอ รู้ไหมฟอร่า พวกเธอ สกาย แล้วก็พิกซี่อัลเฟียเป็นเหมือนบ้านที่สองของฉัน ไม่อยากจะเชื่อว่าฉันจะได้กลับมา ในเวลาเดียวก็เหมือนไม่ได้ไปไหน คราวนี้เทคน่ากลับมาด้วย กลับมาเป็นวิงส์คลับอีกครั้ง
เธอพูดถูก พวกเราอยู่ด้วยกันก็ไม่มีอะไรน่ากลัวอีกต่อไปแล้ว
แล้ววาวทอล่ะ
ลืมเรื่องวอลทอไปเลย ตอนนี้ฉันห่วงเรื่องการทดสอบของกริสโซดาพรุ่งนี้มากกว่านะ รู้มา
รู้สิทุกทีต้องมีเรื่องอะไรสักอย่างมารบกวนฉัน ฉันอยากมีเวลาให้สกาย
ทำไมเธอไม่โทรหาเขาล่ะ ตอนนี้เลย
ตอนเนี้ยกลางดึกเนี่ยเหรอ
บางทีเขาอาจจะยังไม่นอนมัวคิดถึงเธอไงแล้ว
โอเค อืม อืม
มีอะไรเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เอาเขาทิ้งข้อความว่าออกไปข้างนอก ถ้าเป็นอย่างนั้น เขาไปทำอะไรกลางดึกแบบนี้เนี่ย
ไม่ต้องห่วงบลูมเธอก็รู้นี่ว่าหนุ่มๆเป็นยังไงหาเรื่องทำได้ตลอด
ข้อมูลส่งมาแล้ว ไปเร็ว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  ทีม เอ ทีม บี เข้าประจำที่ ทีม S ถึงศูนย์เราเจอแม่มดแล้ว
นี่ทีม บี นะ ไม่มีสัญญาณของวาทอเลย
นี่ทีม H เราจัดการพวกปีศาจได้หมดแล้วละ โอ้ นี่ทีม S ปีศาจทุกตัวถูกจับหมดแล้วเรียบร้อย
โอเคเสร็จแล้วงั้นต่อสายถึงอาจารย์ซาลาดินและคุณกริฟฟินเลย
จริงเหรอวาวทอหายตัวไปเนี่ยนะ
ใช่กริฟฟินพวกเราตามหาเขาอยู่นานตอนนี้คลาวทาวเวอร์กลับมาเป็นของคุณอีกครั้งหนึ่งแล้ว
แปลกจริงๆที่เขาไม่อยู่ที่นี่ไม่มีพลังเวทมนต์ของเขาฉันคิดว่าเขาน่าจะมีแผนอย่างอื่นรอเขาอยู่อาจารย์กริฟฟินเรามาขอโทษค่ะเรารู้สึกแย่มากเลยล่ะค่ะ
พลังของเราไม่สามารถต้านทานวาทอได้เลยที่แย่ที่สุดก็คือเราไปรับใช้เขานะคะ
ไม่ต้องห่วงฉันไม่โทษเธอหรอกเธอถูกศัตรูที่ร้ายกาจมากสะกดเอาไว้เธอไม่เป็นตัวของตัวเองแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะตอนนี้เรามีมิตรทั้งอัลเฟียและสเปเชียลลิสต์เราเป็นต่อมากกว่าวาวทอ ครั้งนี้แปลกๆออกมาจากโรงเรียนไกลเป็นยอดอยู่กลางป่าอีกด้วย
ฉันเคยได้ยินมาตรงนี้เป็นพื้นที่ที่อาจารย์ฟารากอนดาถ้าจะฝึก Fairy Enchantix ฟังให้ดีทุกคนการฝึกครั้งนี้เหมือนกับการทดสอบ
มีพลังประหลาดอยู่ทางฝั่งโน้นพวกนั้นจะเป็นตัวร้ายที่มีพลังด้านลบอยู่เต็มเปี่ยมนะ จากเมืองเนกาตัสจะพวกนี้จะซึมซับพลังเวทมนต์มีแต่พลังเวทมนต์ที่แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะสามารถจัดการกับมันได้ไม่อย่างนั้นไม่มีทางจัดการได้แน่
พอฉันสั่งพวกมันก็จะเข้ามาเธอจะต้องจัดการก่อนที่พวกมันจะเล่นงานเธอ
ถ้าหากเราทำไม่ได้ล่ะ
ตัวมันจะดูดพลังของเธอไปหมดฟอร่าเธอก่อนเลย
ไปสิเธอทำได้
ใหญ่แล้วได้อีกเราจงใช้ power of wings Enchanting
พร้อมเริ่มได้
อืม อืม
เอาเลยอย่าถอยนะ
คนต่อไป
Enchanting Magic ในกายเธอ พลังในใจเธอ Enchantix Power ที่เธอมีใส่เต็มที่ที่คนผ่าน อย่าให้แล้วไปได้นานกำจัดมันคนผ่านทริกใหญ่แล้วได้อีก เราจงใช้ Power of Wings
เย้ ลืมตาเธอแล้ว ถ้าคำนวณจากรูปการแล้วอากาศรอบๆตัวของปีศาจทำให้พลังของบลูมทำงานไม่เต็มที่นะสิ
เธอควบคุมไม่ได้แล้วกริสเซลดาคะช่วยหน่อยสิคะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาไว้ก่อน
เยอะโอ้ โอ้ไม่อยากเชื่อเลย
ฉันรับไว้แล้ว อืม
อืม เออหนูทำได้ไหมคะ
เธอจัดการกับพลังด้านลบได้ แต่เธอไม่สามารถควบคุมเวทมนต์บลูมฉันไม่อยากโกหกเธอพลังเอนชานสติกของเธอเป็นอันตรายและไม่สมบูรณ์ พลังของทุกคนเกิดขึ้นมาจากการเสียสละ พลังเอนชานสติกของเธอเกิดขึ้นจากการต่อสู้ไม่เหมือนกัน
แต่ว่าหนูก็ใช้มันเพื่อช่วยทุกคนนี่คะมันก็เหมือนกันนี่ และหนูก็ใช้มันต่อสู้กับวาวทอได้ใช่ไหมคะ
เรายังไม่รู้ว่าพลังของเธอจะใช้ได้ไหมแล้ววาวทอก็หายไปแล้ว
คะไม่มีร่องรอยของเขาเลยเหรอคะ
ใจเย็นสิบลูมเธอน่าจะดีใจคลาวทาวเวอร์เป็นอิสระแล้ว
ดีใจค่ะแต่วาวทอเป็นคนเดียวที่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นกับพ่อแม่หนูก็ต้องหาเขาให้เจอด้วยหนูคิดว่ารู้วิธี
หมายความว่าอย่างไงเหรอฮะ
พลังมังกรของหนูเชื่อมต่อกับพลังของวาวทอนะคะหนูรู้สึกเวลาที่ใช้พลังรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน
บลูมฟังนะตอนแรกเธอไปที่ไพรอสและต่อด้วยโอเมก้าเดเมนชันสิ่งที่เธอควรทำตอนนี้คือใช้เวลากับเพื่อนๆลืมเรื่องวาวทอซะ
ฮึม หนึ่ง เดี๋ยวฮึบ อืมฮึบเดี๋ยวเฮ้ย อ่ะ
ขอบคุณมนต์ดำที่เราได้มาจากคลาวทาวเวอร์ทำให้พวกเรามีเวทมนต์เพิ่มขึ้นมากแม้แต่ฉันเองก็ยังเรียนได้ไม่หมดเลยยังไงก็ตามแค่นี้ฉันก็เป็นพ่อมดที่เก่งที่สุดในโลกและทุกมิติแล้วล่ะ
หนังสือเนี่ยมีพลังมากจริงๆเหรอ
ใช่แต่ตอนนี้มันยังไม่คงที่ มันเยอะเกินไปที่ฉันจะควบคุมด้วยตัวเองนะ
โอ้โอ้
ถ้างั้นเราจะเอาพวกมันใส่ไปได้ยังไง สิ่งที่มีอยู่ตอนนี้ก็แทบจะทำให้เราระเบิดอยู่แล้ว
มีทางเดียวที่จะแก้ปัญหานี้ได้ เราต้องหาเครื่องมือที่มันพิเศษหน่อย สิ่งที่เก็บเอาไว้ใกล้ๆกับเมืองเมจิกส์
เรามาช้อปปิ้งกันในเมืองเมจิกส์ดีกว่าเนอะ
ไม่รู้สิสเตลล่าแน่ใจนะว่าปลอดภัยอ่ะพวกเราอยู่ในที่แจ้งในขณะที่วาทอซ่อนตัวอยู่
ไม่ต้องกลัวฉันคิดไว้แล้วล่ะและเนื่องจากวันสบายๆของพวกเราฉันก็มีของขวัญพิเศษสำหรับโอกาสนี้โดยเฉพาะเลยนะดูสิ
ว้าวสวยจังเลย
ว้าวสวยจัง
เดี๋ยวก่อนนะคอลเลกชันนี้สร้างมาจากเวทมนต์ในโซลาเลียล่ะมันถูกออกแบบเป็นพิเศษทำให้เราซ่อนตัวจากวอทอได้และที่สำคัญมันทำให้เราดูสวยขึ้นด้วยล่ะ
อืม ว้าวเธอสวยจังเลยฟอร่า
เวทมนต์เยี่ยมมากด้วย
อืม ต้องขอบคุณช่างเสื้อราชวงศ์ถึงแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าชุดกันฝนเป็นยังไงในโซลาเลียไม่มีอากาศแบบนั้นแน่นอนแน่นอนมันไม่มีอ่ะ
บลูม
ฮะ
เป็นอะไรหรือเปล่าฮะ
อ่าฉันกำลังคิดว่าเมื่อไหร่ฉันจะได้เจอกับวาทออีกนะสิ
มาสนุกกันดีกว่านะเธอก็รู้ว่าโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะ
อ๋อ อย่างนั้นเหรอ เอ้ยเฮ้ย เราน่าจะไปช้อปปิ้งกันได้แล้วนะ พวกเธอใส่ชุดกันฝนแล้วเนี่ย
ที่รักไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเธอจะไม่มี
อ่ะ อ๋อ ว้าว
งั้นก็ไปกันเลยสาวๆ เอาไงต่อวอลทอ
ใช่ให้เราจัดการไหมล่ะเราจะใช้ทุกอย่างที่เรามีเลยล่ะ
ไม่วันนี้เราจะใช้แผนและการหลอกล่อรอให้มืดก่อนเราจะได้ทุกอย่างที่เราต้องการและอยากได้
มิวซ่าเป็นอะไรหรือเปล่า เธอดูไม่ค่อยดีเลยนะ เป็นอะไรหรือเปล่าอะ
ก็อย่างที่ฉันบอกไงเล่ามิวซ่าเศร้าเรเว่นก็น่าจะอยู่ใกล้ๆ
เออฉันกำลังคิดอยู่ ฉันกำลังจะเลิกกับเขานะสิ
แต่ปีที่แล้วพวกเธอสนิทกันมากเลยนี่นา
ใช่ แต่นั่นมันเมื่อปีที่แล้วนี่ แต่ปีนี้ไม่ดีเลย เธอตัดสินใจเร็วไปหรือเปล่า เธอน่าจะให้เวลาอีกหน่อยนะ
อ้าวไม่หรอก มิวซ่าตัดสินใจถูกแล้ว ผู้ชายไม่มีประโยชน์ดูฉันสิไม่มีแฟนไม่มีปัญหา เฮ้ยเลล่าฉันว่าไม่หรอกนะ
อืมได้สินะดูท่าทางเธอจะหัวเสียมากเลยนะเรื่องแต่งงานเนี่ย
พ่อกับแม่ฉันพยายามจะผลักฉันให้แต่งงานให้ได้ฉันไม่ยอมเลยนะ
เธอทำแบบนั้นไม่ได้นะอย่านะ
ฉันแบนทุกอย่างที่เป็นผู้ชายทั้งพ่อทั้งแฟนไม่อยากได้ผู้ชายสักคน
โหอาการหนักนะเนี่ยเลล่า
เราน่าจะถามหนุ่มๆนะว่าเขาคิดยังไงและตอนนี้ก็มีอยู่คนหนึ่งแล้วด้วยตรงนั้นไงดูสินั่นไง
โอ้โอ้แย่แล้ว
ไม่เอาหน้าเลล่าเธอไม่ควรยอมแพ้นะโดยเฉพาะถ้ามีคนน่ารักน่ารักแบบนี้มาตามเธอทั้งวันน่ะว่าไง
ผมคิดว่าคุณเออเป็นคนที่ผมรู้จักนะเออขอโทษจริงๆนะผมไม่ได้ตั้งใจจะแอบฟังหรอกนะ
เหรอฉันไม่ชอบคนที่เอาแต่หลบอยู่หลังต้นไม้มาดักฟังเรื่องที่ฉันคุยแถมยังตามฉันไปทุกแห่งแบบนี้น่ะ
เลล่า
โอ้แย่แล้วดูท่าทางเธอคงไม่ต้อนรับผมสินะ
ฉันไม่อยากแต่งงาน
ฟังให้ดีชาวเมืองเมจิกส์ทั้งหลายอีกยี่สิบนาทีฉันจะไปที่พิพิธภัณฑ์เมืองเมจิกส์และเอาดวงตาแห่งแม่มดโบราณกลับไปด้วย
วอลโท
ดวงตาแห่งอะไรนะ
เดี๋ยวดูก่อนนะโอเคเป็นหนึ่งในเครื่องรางของสามแม่มดน่ะ
เตรียมตัวรับมือให้ดีมันจะต้องเป็นของฉัน
ฉันไม่มีวันยอมแน่นอนรีบไปที่พิพิธภัณฑ์เร็วเข้า
หินนั่นน่ะมีพลังมากด้วยนะอย่าให้เขาเอาไปได้ล่ะ
ขาดฉันไปได้ยังไงล่ะสาวๆ
ไปกันได้แล้วสาวๆไปจัดการเขากัน
ของชิ้นนี้มีพลังมากไม่ควรจะตกอยู่ในมือของคนไม่ดี วาวทองกำลังมาที่นี่เราต้องรีบย้ายมันไปในที่ปลอดภัย
ไม่มีที่ไหนจะปลอดภัยเท่าในเซฟทีมรักษาความปลอดภัยของผมอยู่ที่นั่น
รีบไปกันเถอะ
ดีเลยวาวทอยังมาไม่ถึง
นั่นเสียงอะไรอะ
ดูเหมือนเขาจะเปิดระบบรักษาความปลอดภัยน่ะ
พลังนั่นน่ะดูคุ้นๆนะว่ามาดูท่าทางคล้ายๆกับที่มาจากเนเกตัสเลยนะเหมือนเป้าหมายเมื่อเช้านี้เลยอะ
ฉันคิดว่าต้องเป็นตัวหายากแน่ๆเลยอะ
แต่ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์ของเมจิกส์นะ
อืมฮะ มีหน่วยรักษาความปลอดภัยเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ในห้องนิรภัยกลาง ดูท่าทางดวงตาคงจะถูกย้ายไปที่นั่น
เข้าใจแล้วที่นั่นคงป้องกันได้ง่ายที่สุดเนี่ย
เดี๋ยวสิไม่น่าจะใช่นะทำไมวอลทอถึงได้ให้เวลาตั้งรับมากมายแบบนี้ล่ะเขาต้องวางแผนบางอย่างแผนการใหญ่และเขาต้องการให้ทุกคนเข้าไปอยู่ที่นั่นแน่นอน
ไม่มีสัญญาณอะไรจากวาทอเลย
เฮ้ยเหมือนจะต้องรอไปอีกนานแสนนาน
ฉันกำลังคิดถึงผู้ชายที่มายั่วโมโหฉันอยู่เนอะ
ไม่เอาหน้าเลล่าเขาอาจจะเห็นว่าเธอน่ารักก็ได้ฉันว่าเธอใจร้ายกับเขาไปหน่อย
ฉันรู้ เฮ้ยฉันรู้สึกไม่ดีฉันว่าเขาต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่างที่มากวนฉันน่ะ
ให้ผมช่วยไหมสาว
ๆคุณอีกแล้วต้องการอะไรอ่ะ
ๆผมมาเพื่อช่วยคุณสู้กับวาวทอและที่สำคัญผมชื่อโอเฟีย
เดี๋ยวก่อนพิพิธภัณฑ์เต็มไปด้วยยามคุณขึ้นมาที่นี่ได้ยังไงกันน่ะฮะ
ก็เวทมนต์นะสิ
โอ้พ่อมดฝึกหัดงั้นเหรอ
ทุกคนฉันไม่อยากจะพูดอย่างนี้หรอกนะแต่โอเฟียเพื่อนของเราคนนี้อาจจะเป็นพวกของวาชอก็ได้
เทคนาเธอล้อเล่นใช่ไหมอ่ะ
ถ้าพฤติกรรมชอบแอบตามมาพอดีเวลาด้วยนั่นเนี่ย
เลล่าคุณน่ะเชื่อคนอย่างผมได้เลยนะ
อ๋อ
วาทอนี่
ฉันมาแล้วอย่างที่บอกพวกนายมีบางอย่างที่ฉันต้องการ
เครื่องมือจากเนกาตัสกำลังจะยิงแล้ว
จัดการพวกนั้นเลย เดี๋ยวบรูมคอยดูก่อนว่าวาทอจะทำอะไรอะ
ฉันเห็นด้วยเขาอาจจะวางแผนอะไรอยู่เราอย่าเพิ่งลงมือนะ
เออก็ได้มาคอยดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นเฉพาะตอนนี้แหละนะ
อ๋อ เอาล่ะไปก่อนนะ
เราไม่มีจังหวะที่จะท่องมนต์เลยด้วยซ้ำ
เขาเน่ะคงจะแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมคงจะจริงอ่ะคราวนี้เราก็คงเข้าใกล้เขาไม่ได้แน่
ๆเดี๋ยวก่อน จากที่ฉันสแกนพลังที่เขาใช้เมื่อกี้มันยังไม่สมบูรณ์หรอกนะแถมยังต้องใช้เวลาระยะหนึ่งเพื่อรวบรวมด้วยล่ะ
งั้นเราก็มีโอกาสแล้วไปจัดการเขากันเลย
เออ อืม เฮ้ย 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 ถอยก่อนเราต้องปิดประตูนิรภัย
เจ้านั้นต้องเล่นงานเราแน่แต่ยังไงเราก็ต้องคุ้มครองดวงตานี่เอาไว้มันสำคัญมากนะ
อะไรกันเนี่ย
ยามพวกนี้สงสัยจะเอาไปซ่อมใหม่ไม่ได้แล้วมั้ง
เฮ้ย
ฮะ The Trix หยุดก่อน
ทำไม The Trix ถึงไปทางนั้นน่ะมิวซ่าแน่ใจนะว่าเห็นพวกนั้นน่ะ
ไม่น่าจะเป็นไปได้นะน่าจะไปรวมกันที่ห้องนิรภัยสิ
ใช่แล้วเราอาจจะพลาดถ้าหากไม่ตามไปนะนี่ทุกคนฟังสิมีอะไรบางอย่างผิดปกติอยู่นะอย่างแรกวาวทอเตือนทุกคนแถมยังเล่นงานเราอย่างหนักแล้ว The Trix ก็โผล่เข้ามา
งั้นมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนายไม่มีทางได้ดวงตาไปแน่แน่
ก็ดีนะสิ
วอลทอขังผู้ดูแลเอาไว้อะ
หมายความว่า
นี่เป็นแค่แผนเท่านั้น วอลทอไม่ได้ต้องการดวงตาอะไรนั่นเลย
เขาเพียงแค่ต้องการจะจับกาดเอาไว้ในห้องนิรภัยน่ะ
ผมรู้อยู่แล้ว
ฮะ
อ๋อวอลทอต้องการอย่างอื่นอยู่ตลอดเวลาเลยฉันว่า The Trix ต้องไปเอามันให้เขาแน่ๆเลย
พวกเราจากข้อมูลของฉันนะกล่องแสดงโชว์ของดวงตานั่นน่ะมีพลังในตัวเองมันคือกล่องเอกาดอร์อะไรกันเนี่ยมันก็แค่กล่องธรรมดาก
ล่องเอกาดอร์สามารถรับพลังเวทมนต์ได้เป็นเครื่องมือส่งพลัง
วาวทอจะใช้มาเก็บพลังเวทมนต์ที่เขาได้มาทั้งหมดดูท่าทางมีประโยชน์มากเลยนะ
เหรองั้นรีบถอยออกมาโดยด่วนเลย
ไอซี่บลาส ฉันจัดการเอง
Convergence Solar Wind Charm
Convergence Solar Wind Charms
Hurricane Wave Storm
โอ้เฮ้ย
เสร็จฉันละ
พอได้แล้วไม่มีอะไรต้องทำแล้วรีบเอากล่องเอกาดอไปได้แล้วฮะ
สายไปแล้ว
เราได้กล่องมาแล้ว
โอ้ทุกคนพร้อมไหมฮะเขาอยู่ที่นี่ โอ้โอ้ วาวทอ วาวทอ
ว้าวทอ
โอ้เธอรู้ที่อยู่ฉันด้วยเหรอแต่เสียใจมันไม่พอจะช่วยเธอหรอก
เหรอแต่นี่อาจจะได้ ทุกคน
ฮะฮ่า
Convergence Lost World
ว้าว
ให้ตายสิรวมกันขนาดนี้ยังต้านฉันได้แค่แป๊บเดียวเองเหรอ
งั้นเหรอ Enchantix
กำจัดมันคนพันทริกใหญ่แล้วได้อีก เราจงใช้ power of wings
เฮ้ย
Enchant
ฮะ เออเฮ้ย
ดึงความสนใจคนอื่นเอาไว้ วอลทอจะได้สู้กับบลูม
ดูเธอสิแอนชันติกส์รวมกับพลังมังกรไฟท่าทางจะมาท้าทายฉันสินะ
ดีสิ นายกับฉันมาเลย กระจกแบบกันเวทมนต์พลังของเขาทะลุมาไม่ได้ อืม
นี่
บลูมฉันไม่อยากโกหกเธอ พลังเอนชานสติกของเธอไม่สมบูรณ์
เกือบจะถึงสุดทางแล้ว เฮ้อ อะไรกลัวที่จะสู้กับฉันหรือไงกัน
เปล่าถ้าเกิดเรารวมกันมันน่าจะง่ายกว่า
หืม
โอ้ โอ้ให้ตายสิสาวๆพวกนี้ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย
จะบอกอะไรให้นะบลูมสักวันหนึ่งฉันจะเอา fairy dust ที่ห้อยคอเธอมาเก็บเอาไว้ในคอลเลกชันแต่ว่าตอนนี้ฉันไม่อยากจะสู้กับพวกเธอไม่สิเธอคนเดียว
เลล่า
ไม่นะ
โอ้ดูสิว่าใครอยากเป็นฮีโร่ฮะ
ปล่อยเขาเดี๋ยวนี้นะวาวท่อ
เสียใจฉันจะจัดการเขาแบบฮีโร่แต่ถ้าเธอส่งกล่องและเดอะทิกส์คืนมาฉันจะปล่อยเขาไป
บลูมจะทำยังไงดี
มอร์ฟิกซ์ของเลล่ายึดกล่องและเดอะทิกส์เอาไว้ให้เธอตัดสินใจเอง
เลล่าคิดดูให้ดีนะถ้าหากว่าเขาทำงานให้วาชอแบบนี้ก็เข้าทางเขานะสิ
แต่ถ้าเขาไม่ใช่เราก็ทำทุกอย่างเพื่อช่วยเขานะ ก็ได้ปล่อยเขาไป
<laughs> ไปเถอะเรามีงานต้องทำอีก
ฉันว่าเราต้องรีบไปบอกอาจารย์ฟารากอนดาแล้วก็เล่าทุกอย่างให้เธอฟัง
บางทีเราน่าจะฟังโอเฟียอธิบายก่อนก่อนที่จะตัดสินเขานะ
ให้ตายสิหายตัวไปอีกแล้วเกลียดจริงๆเลย ฉันกลัวว่าพลังของเธอจะหายไปเวลาที่เธอต้องการ
คนต่อไปของ The Winx Club พวกเขาได้รับเชิญไปงานแต่งงานของราชาเรเดียส และเคาเตสแคสซันดรา อย่าพลาดงานแต่งงานแห่งปี รับรองว่างานนี้จะต้องลืมไม่ลงอย่างแน่นอน
ให้ฝันเป็นจริง วิ่งพุ่งมันเนิ่นนาน ดังดอกไม้เบ่งบาน ชูการสู่ตะวันพอฝันเป็นจริง มันคือสิ่งเบิกบาน มันคุ้มค่าชั่วการ ทุกข์ก็พลันหายไป ไปจากใจ เกรงเข้าไว้ให้ใจได้รู้ จงสู้เข้าไปดังใจที่ฝัน มุ่งมันไปไม่ไกลจะคว้ามัน ฝันกลายเป็นจริง ฝันกลายเป็นจริง โลกมายาใช่ว่าจะใช้นิ่ง เป็นสิ่งต้องสู้ อยู่ที่ใจกล้าฝ่าศัตรู เราต้องสู้ให้สิ่งร้ายหมดไป ให้ฝันเป็นจริง วิ่งพุ่งมันเนิ่นนาน ดังดอกไม้เบ่งบาน ชูการสู่ตะวันพอฝันเป็นจริง มันคือสิ่งเบิกบาน มันคุ้มค่าชั่วการ ทุกข์ก็พลันหายไป ได้กำจัดทริคพลิกร้ายกลายดี โลกใบดินได้เปรมปรีที่มีนางฟ้าวิ่ง